สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านรถ เอ็ม ซี มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมวันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถบ้านเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับนั่นก็คือเจ้า Honda CB สามร้อยอาร์ นะครับผมคันนี้นะครับเป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวเลยนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ใช้งานไปเนี่ยค่อนข้างจะถือว่าน้อยมากๆนะครับเพราะว่าเพิ่งจะวิ่งไปได้เพียงแค่ หนึ่งหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สภาพตัวรถเนี่ยบอกได้เลยว่าเดิมๆเลยนะครับไม่มีรอยล้มไม่มีรอยชนนะครับเครื่องยนต์ท่ออะไรต่างๆของรถคันนี้ยังเป็นของเดิมๆทั้งหมดอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดหากใครนะครับที่กำลังมองหารถรุ่นนี้เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งเอาไว้ขี่ในเมืองก็ได้ออกต่างจังหวัดก็ได้นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่อยากจะแนะนำนะครับเพราะว่าราคาเดี๋ยวนี้นะครับ CB สามร้อย เนี่ยไม่แรงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็บอกเลยว่าผมขายถูกนะครับขายถูกกว่าร้าน Big Bike ซะอีกนะครับเพราะว่าผมเป็นร้านรถเล็กใช่ไหมอ่ะก็จะขายราคาพวก Big Bike อย่างเงี้ยนานๆทีก็จะขายถูกกว่าอยู่แล้วนะครับผมไปลองเช็คราคากันได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้กันนะครับว่าคันนี้นะครับสภาพตัวรถเนี่ยของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ กระจกมองข้างนะครับทุกอย่างของรถคันนี้ยังเป็นของเดิมๆอยู่ทั้งหมดอยู่เลยนะครับก้านมือคลัตช์ก้านมือเบรกนะครับเขาจะมีเปลี่ยนมาก็แค่เรื่องของตุ้มปลายแฮนด์นั่นเองนะครับซึ่งตุ้มปลายแฮนด์เนี่ยไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าเปลี่ยนได้ไหมนะครับเพราะว่ามันเป็นของแต่งนะครับแต่เป็นของแต่งของ เอช สอง ซี นะครับผมอ่ะตัวนี้ก็จะได้เป็นของตุ้มปลายแฮนด์ของ เอช สอง ซี ไปนะครับส่วนในเรื่องของก้านไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับก้านไฟเลี้ยวทั้งสองฝั่งก็ไม่มีรอยสกอตเทปพันเลยนะครับแล้วก็โช้คคู่หน้าเนี่ยที่เห็นสวยๆนะครับสีสวยๆแบบนี้นะครับเป็นกระบอกโช้คสีน้ำตาลทองนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะให้จากโรงงานมาเป็นของโชว่านะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมส่วน CB สามร้อยอาร์ นะครับตัวนี้ไฟด้านหน้าเขานะครับจะเหมือนกับพวกตระกูลเอ่อ ซี บี หกห้าศูนย์ นะครับตัว R นะครับผมอ่ะก็จะดู frame body อะไรคล้ายๆกันเลยนะครับแต่พวก หกห้าศูนย์ เนี่ยเขาจะตัวแบบใหญ่กว่าเยอะนะครับผมอ่ะแต่อันนี้ก็คือเหมือนแบบน้องเล็กลงมานะครับไฟด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับความสว่างคือแสงสีขาวเลยนะครับผมส่วนคันนี้นะครับจะยังไม่มีการติดในเรื่องของกาดหม้อน้ำมาให้นะครับแต่แผงรังผึ้งอะไรต่างๆก็ยังถือว่าดูสภาพโอเคอยู่นะครับผมยังดูสวยงามไม่มีล้มหรือว่าล้มบิดเบี้ยวหนักๆนะครับอ่ะอันนี้ก็จะประมาณนี้นะส่วน บังโคลนนะครับจอบังโคลนเนี่ยทั้งสองฝั่งนะครับยังมีติดมาอยู่ครบนะครับไม่มีข้างไหนหลุดหายออกไปนะครับตัวสีของบังโคลนเนี่ยเขาจะเป็นสีออกแบบกึ่งสีด้านนะครับอ่ะบริเวณปลายบังโคลนจะเห็นได้เลยว่าไม่มีรอยถลกถลอกอะไรนะครับแล้วก็ รถใหญ่แบบนี้นะครับระบบเบรกเขาให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับก็คือเป็นจานเบรกดิสหน้าหลังนะครับแล้วก็เป็น เอ บี เอส มาให้นะครับผมปั๊มด้านหน้าให้มาสอง pot นะครับจานใหญ่โตเลยนะครับอันนี้จะยังเป็น จานแบบเดิมๆอยู่นั่นเองนะครับผมส่วนจานเบรกเนี่ยเนื้อด้านหน้าถือว่าเนียนนะครับแล้วก็จานยังมีความหนาอยู่นะครับผมให้ดูนะครับรอย mark นะครับปากกาของทางโรงงานเขาเห็นไหมเมจิกสีฟ้าเห็นไหมยังตำแหน่งตรงกันอยู่เลยนั่นเท่ากับว่าแกนโช้คหรืออะไรต่างๆเนี่ยคันนี้ยังไม่มีการถอดออกมานะครับส่วนยางด้านหน้านะครับคันนี้นะครับอ่านี่เขาจะให้นะครับในเรื่องของยาง Pirelli มาเลยนะครับอันนี้เจ้าของใส่มาให้เรียบร้อยนะครับเห็นไหมสภาพดอกยางด้านหน้าเองเนี่ยเป็นลายเหมือนฟ้าผ่านะครับดอกยางก็ยังสภาพดูสวยงามแบบนี้นะครับอ่านี่ดอกยางยังหนานะครับซื้อไป save เงินในกระเป๋าเรื่องการไปเปลี่ยนยางได้เลยนะครับคันนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางแล้วนะครับได้ยางเกรดดีของ Pirelli มานะครับแผงคออะไรต่างๆก็ยังดูสวยงามตามปกติอยู่นั่นเองนะครับส่วนถังน้ำมันนะครับนี่ก็สีแดงนะครับเป็นสีแดงแบบออกแนวสดๆแบบนี้นะครับแล้วก็สีค่อนข้างที่จะเงาสวยงามเลยนะครับผม ส่วนสีของชุดสีด้านข้างนะครับจริงๆรถมันเป็นแบบอ่าแบบเขาเรียกว่าเปลือย frame body มากกว่านะครับอ่านี่ก็จะเป็นแบบเห็นแต่โครงอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับแต่ดูโครงเขาสิค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับพวกหัวน็อตอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราดูแบบนี้เห็นไหมหัวน็อตมันเนี่ยค่อนข้างจะแบบใสๆเลยนะครับผมแล้วก็สีของด้านข้างเครื่องฝั่งนี้นะครับไม่มีรอยถลอกนะครับผมอ่ะส่วนท่อรถอย่างที่บอกไปนะครับคันนี้จะยังเป็นท่อเดิมๆอยู่นะครับผมทั้งในเรื่องของภายนอกแล้วก็เสียงภายในเนี่ยก็จะเป็นเสียงเดิมๆทั้งหมดนั่นเองนะครับส่วนจับมือด้านหลังนะครับรถนงแซลเอ้ยรถบิ๊กไบค์ทรงนี้นะครับเขาก็จะมีจับหนังมาให้นิดนึงนะครับเอาไว้ให้พอได้จับนะครับส่วนใหญ่เน้นเอาไปกอดกันมากกว่านะครับผมอ่ะกอดผู้ขับขี่มากกว่านะครับแล้วก็ ท้ายบังโคลนด้านหลังนะครับคันนี้ยังเป็นของเดิมๆอยู่นะครับผมส่วนดอกยางด้านหลังนะครับก็จะเป็นของ Pirelli นะครับเหมือนกับล้อด้านหน้าเลยนะครับผมแล้วก็สีล้อแม็กสีเดียวกันเลยนะครับผมต่อมานะครับมาดูกันในส่วนของชุดสีทางด้านฝั่งนี้กันบ้างนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับรถไม่มีรอยถลงถลอกอะไรนะครับสภาพชุดสีก็ดูสวยงามบริเวณข้างเครื่องเองก็ไม่มีรอยถลงถลอกนะครับผม คราวนี้เรามาดูกันที่บริเวณของถังน้ำมันด้านบนนะครับจะเห็นได้ว่านะครับสติกเกอร์อะไรต่างๆก็ยังมีติดมาให้ครบอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็สีของพวกสวิตช์พาร์ทไฟนะครับต่างๆเนี่ย ก็ยังดูอักษรเข้มครบทุกตัวนะครับนี่ไม่มีซีดไม่มีร่อนหลุดหายออกไปนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็แผงคอเองเนี่ยนะครับอ่านี่ บริเวณของแผงคอตรงนี้นะครับก็เห็นไหมตุ๊กตาแฮนด์อะไรต่างๆนะครับก็ไม่มีรอยถลงถลอกนะครับอ่า ส่วนกุญแจรถก็มีมาให้ด้วยกันสองดอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์รถคันนี้กันว่าวิ่งไปกี่กิโลนะครับผมตัวหน้าจอเขาก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับอย่างคันนี้นะครับรถบ้านไมล์แท้ไม่มีการกลับกอไมล์นะครับเลขไมล์จะวิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าโลนะครับผมตัวนี้นะครับเขาจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส เขาก็จะมีสัญลักษณ์ไฟ เอ บี เอส ขึ้นมานะครับมีบอกเวลาได้นะครับมีรอบเครื่องยนต์ สถานะน้ำมันนะครับวัดอัตรากินน้ำมันนะครับแล้วก็มีบอกอุณหภูมิของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับนี่อันนี้ก็รถมันยังไม่มีการวอร์มเครื่องหรือว่าสตาร์ทเครื่องนะครับอ่านี่เขาก็จะไม่มีเม็ดขึ้นสักเม็ดหนึ่งแบบนี้นะครับผมตัวหน้าจอเนี่ยนะครับอ่ะ สามารถที่จะจับทริปได้นะครับอ่านี่ทริป A นะครับแล้วก็กด select ไปเรื่อยๆนะครับทริป B นะครับอ่านี่แล้วก็เหมือนอันนี้เป็นหมวดในการจับเวลาแข่งอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่แล้วก็กลับมาที่เลขไมล์ผลรวมแบบเดิมนะครับอ่ะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงของเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันนะครับก่อนที่จะสตาร์ทนะครับผมก็จะเอามือจับคอท่อให้ดูแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเครื่องเย็นๆจ๋าๆเลยนะครับจับจับคอท่อได้แบบสบายมากนะครับอ่ะ คราวนี้เรามาลองสตาร์ทฟังเสียงไปพร้อมกันนะครับ เครื่องยนต์ติดเรียบร้อยนะครับจะสังเกตได้ว่ารอบเครื่องยนต์นะครับนี่วิ่งขึ้นและประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับประมาณนี้นะครับผมส่วนเสียงท่อรถอะไรต่างๆก็จะเป็นเสียงเดิมๆอยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันในเรื่องของระบบไฟกันก่อนนะครับผม ไฟด้านหน้านะครับเขาจะมีเป็นลักษณะไฟ daytime นิดนึงตรงนี้นะครับบนหัวแล้วก็ล่างนะครับอ่ะ นี่ไฟอันนี้เป็นไฟต่ำอยู่นะครับผม ไฟสูงนะครับเปิดติดได้นะครับตรงนี้ผมกดเป็นสวิตช์พาร์ทไฟนะครับอ่านี่ไฟสูงต่ำก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็อันนี้เป็นใช้เป็นสวิตช์นะครับอ่านี่ก็ไฟสูงใช้งานได้ตามปกตินะครับผม อ่านี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูกันเรื่องของไฟเลี้ยวอ่านี่ ด้านหน้าด้านหลังติดหมดนะครับผม ไฟท้ายนะครับติดเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวอันนี้จะลองกำเบรกให้ดูนะครับ ต่อมานะครับเสียงของท่อรถแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ เสียงเครื่องอะไรต่างๆก็คือเดินเบานิ่งเงียบมากนะครับปกติของเขาเลยแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวลองเร่งเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับดูว่ารถมีอาการควันขาวไหมนะครับผม คันเร่งนะครับผมบิดแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนิดเดียวนะครับผมค่อนข้างที่จะรอบขึ้นไวเลยนะครับ ลองดูนะครับว่าผมบิดนิดเดียวจริงๆไหมนะครับผมแล้วก็ลองสังเกตได้จากรอบเครื่องยนต์นะครับว่าอัตราการตอบสนองเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะบิดแค่นิดเดียวจริงๆนะ เนี่ยนิดเดียวนะครับเห็นไหมเนี่ยลองดูจากเส้นตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเอานิ้วไว้ตรงนี้นะ นิดเดียว นิดเดียวจริงๆนะเนี่ยรอบขึ้นมาประมาณ ห้าพัน รอบนะครับ ห้าหกพัน รอบนะครับเดี๋ยวผมเอานิ้วไว้ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ถือว่าเป็นรถที่อัตรานะครับในเรื่องของ พละกำลังนะครับถือว่าขี่ใช้งานในเมืองได้นะครับแบบสบายๆเลยนะครับผมแล้วก็ต่างจังหวัดก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้อยู่นั่นเองนะครับผมอ่ะคราวนี้นะครับเรามาสรุปคะแนนตัวรถคันนี้กันนะครับรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่มีรอยล้มชนนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ท่ออะไรต่างๆก็ยังเป็นของเดิมๆนะครับคันนี้ผมจึงสรุปคะแนนให้นะครับอยู่คร่าวๆประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผมเรียกได้ว่ารถซื้อไปพร้อมใช้งานเลยนะครับผมส่วนเรื่องราคาขายนะครับผมคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นตัว R นะครับผมก็ไฟหน้าเขาจะเป็นทรงกลมแบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็น เอ บี เอส นะครับผมหน้าหลังนะครับผมคันนี้ราคาขายนะครับสุดพิเศษเลยนะครับเพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมราคานี้นะครับเรารวมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยเรายังมีการรับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับสามสิบวันนะครับแล้วก็มีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ว่ารถลูกค้าซื้อไปจะต้องโอนชื่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่ร้านนะครับมีบริการจัดส่งให้นะครับทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดส่งให้ได้หมดนะครับผมก็แล้วก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยนะครับผมหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงนะครับสามารถมาได้ที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด หากมาไม่ถูกนะครับโทรหาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรือจะแอดไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมสามารถทักไลน์เข้ามานะครับเพื่อขอดูรูปรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับสอบถามวิธีการสั่งซื้อสั่งจองนะครับหรือถ้าเกิดหากใครนะครับมีเจ้า Honda ซี บี สามร้อย สวยๆแบบนี้อยากจะส่งเข้ามาขายนะครับก็สามารถส่งรูปรถมาประเมินราคาซื้อขายได้นะครับเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีนั่นเองนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับฝากลูกค้านะครับอย่าลืมที่จะกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอรถสวยๆจากทางร้านเรานั่นเองนะครับเพราะว่ารถทุกคันในร้านเป็นรถบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่รถที่ประมูลมานะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะดูผลงานซื้อขายกันแบบเรียลไทม์นะครับสามารถไปดูได้ผ่านช่องทาง Facebook โดยใช้ชื่อเพจว่า เอ็ม ซี มอไซค์นะครับผมอ่ะก็สามารถไปดูกันได้เลยนะครับไงวันนี้นะครับก็ขอฝากเจ้า Honda CB สามร้อย อาร์ คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับรถสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ ใครที่อยากได้นะครับต้องรีบเลยนะครับเพราะว่ารถที่ร้านเรานะครับค่อนข้างที่จะเข้าไวออกไวนะครับผมไงก็ขอฝากเอาไว้ด้วยครับขอบคุณครับ